หนึ่งนาทีแถลงการนายกรัฐมนตรีสรุปโรดแมปและการเปิดประเทศสำคัญนะครับ นายกบอกว่าพยายามหาวัคซีนล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดสนะครับ อาจจะมีล่าช้าหรือไม่มาตามนัดบ้าง ก็จะพยายามฉีดให้กับประชาชนนะครับ สิบ ล้านโดสต่อเดือนครับทำให้ในเดือนตุลาคมนะครับจะฉีดให้กับคนไทย ห้าสิบ ล้านโดส และหลังจากนั้นจะพิจารณาเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ นายกบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับจากนี้หากเป็นไปตามเป้าจะเปิดประเทศแล้วนะครับ นั่นก็คือประมาณเดือนตุลาคมครับ แต่หากจังหวัดท่องเที่ยวสามารถเปิดก่อนเช่นภูเก็ตก็สามารถเปิดก่อนตุลาคมได้นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีน สอง โดสแล้วเดินทางมาไทยไม่ต้องกักตัวนะครับ ตุลาคมธุรกิจห้างร้านต่างๆ จะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวและเปิดทุกอย่างได้ตามปกติใช้ชีวิตได้ แต่ว่าต้องไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับ ถ้ามีกรณีเคสใหญ่ๆก็ให้พิจารณาเป็นรายเคสต่อไปครับ การเปิดประเทศรู้ว่ามีความเสี่ยง แต่จะให้โควิดหมดประเทศคงเป็นไปได้ยาก ตอนเปิดประเทศบางคนอาจจะฉีดวัคซีนไปแค่โดสเดียวก่อน